เห็นดอกเดียว
ดอกนี่ เด้ดอกเดียวนี่ไปหาเก็บมันนะ
มีน้อยน้ำทางเป็นหัวหน้าป้าเขาเก็บเอาใหม่ๆหนึ่งเนี่ย เก็บเอามือนี่ได้นี่ยังเป็น
นี่มันเฮ้ยนี่เอาเขี่ยคามัน
นั่นนั่นนั่นได้แล้วบาทนี่ นี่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 ดอกดำๆเนี่ยนะมีน้อยนั่นนั่นเก็บแล้วเลยโอ้เพิ่นเก็บไว้เด้อเพิ่นน่ะ
พี่ เท่าอย่าเพิ่งแม่นี่
ใช่โอ้ยเบิ่งดูนะดอกดำๆนี่น้อยนึงย่าเบิ่งดูนะยังจุ่มๆอยู่มาห้ามได้นะเบิ่งดูมันหาไว้เด้อ
สวัสดีป่าลุง
นี่เฮาก็ได้ดอกนึงนี่ <laughs> โอ้ยเนยเบิ่งนี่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 อุ้ยนี่ค่ะพ่นนี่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 อย่าเพิ่งมีมีสิแทงกันมีสิแทงกัน
เด็ดอกบ่ได้
เด้น่ะนะมันสองดอกสองดอกนี่ดอกนี่น้ำ
หักเห็นกัน
ได้ตัวนี้
ทางไหน
สามดอก
นั่น
สี่ดอก
นี่
เออลูกเอามันดอกดำนะ
นี่บังมี่ประจำนี่นะนี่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 
นี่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 หากระพ่น
นี่
เราเห็นละ
กำลังแตก
หากระพ่น เอาเอาอันนั้นมาแน่ เอาขามาแน่มิ
แล้วมานี่นี่เขากู
อืม
นี่นี่นี่ของ
เออนี่เห็นบ่นี่
นี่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 
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้ว
นี่ในมือนี่ยายเห็นนั่นมันแตกลูก
โอ้ยหมุนเบิดนี่ค่ะ
คอยคอยอยู่นี่เนยนี่นี่หากระพ่นเนย
เบิ้งขอที่ซับ
นี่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 มึงสิช่วยให้เอ้า
เออ
นี่ นี่ดอกนี่เนย
เอา เคลียร์เคลียร์
เอาไหม
อัน
อืม
ดอกงามเถอะเด้
อืมดอกงามเลย
งามเลยดอกดำ
พ่อวางเดียว
โอ้ยคันเขาบ่มาเอาก่อนนี่นะ
นี่นี่
นั่นนั่นนั่นจิ้มเอา
เราไปพาอีร้อยลงมาสาวสาวนี่ทางนี้
หาเบิ่ง
ได้นี่
ยังจุ่มอยู่เนาะ
นั่นนั่นนั่นเด้น่ะมือมีดถือแล้วใช้ขามันเด้
เอาเก็บ
แต่พาน้อย
มุกขังเลย
ผู้ละดอกสองดอกเอาไปโฮมกันหมดดิ
ไป
เออ
ดอกกำจำเขาหนึ่งกูไม่ให้ปวด
ใช้มี
นี่แม่
โหเพิ่นไว้แล้วเพิ่นน่ะพูน อืมจะไปเก่ง
นี่นี่นี่
นั่นเพิ่นเห็นอีกแล้วโอ้ยเพิ่นเหยียบเพิ่นเหยียบเบิ่ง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 อุ้ยนี่งามเลยอย่าพาอย่าพาอย่าพาพี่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 
นี่
เพิ่นเหยียบ
อืมนี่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 
นี่นี่
แสบหน้าตาดีเนาะ
นี่หน่อยเห็นแล้ว
นี่หน่อยไปหา
แสบหน่อยตาดี รูปเอาหากระจูมนี่เนาะเนี่ย
เออ หากระจู้มหากระออก
นี่
มาแรงก็
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาจสิอัน
ดอก
จะแบบมาแรงออกตรงไหนครับ
มีหน่อยมันอัด
นี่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 เอา
เออ
เอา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 
เอาเอาเก็บเอา
เบิ่งดูนะมีมีหน่อยได้ได้เลยหาแต่บองเก่าเลยหาบนไม้แน่
เดี๋ยวเอาหน้าลูกทมไว้ จะเป็นปวกเลย จะเป็น
นี่อุ้ยนี่มีน้อย
นี่นี่นี่
โอ้ยนี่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 
ถ้าไปเห็นดอกเดียวเท่านั้น
นี่จิ้มจิ้มจิ้ม
อืม
เอามา
เอาหายอีกได้โอ้ย
พระเห็นพระเห็นพระเอา
โอ้ยยามือเขียว มันหากระจุ่มจุ่มเนาะ
นี่แม่มา นะแม่
หากระพ่นจากดินนะนี่นะ
โอ้
เราไปทาง เป็นว่า
เห็นดอกสองดอก ก็เห็นดอกหนึ่งบ่เห็นเขาเสียดอก
มากันหลายคนได้มื้อนี้ มาจากชีวิต
นี่นี่มีใครเห็นนี่
หกเนาะ โอ้ยไผบ่เห็นเพิ่นว่าอู้เพิ่นเห็นจู่มัน
เอาเอา
ใส่ใส่ใส่ให้
นี่นี่นี่
เด่น
เบิ่งนั่นไง
สองดอก
สองดอกบ่เออเพิ่นเห็นสองดอกเนยๆ เบิ่งเบิ่งสิจิ้มให้นี่ ได้บ่ หากระพ่นดอกดำๆน่ะ
ลากับบุรี
นี่เนยแม่นบ่นี่นี่นี่แม่นแม่นนี่ อ่ะแม่นไง
โอ้ดอกน้อยอีกแล้ว
นั่น นี่
บ่ได้กินดอก
เด่นนี่นี่ก็เต็งใครเต็ง
ถ้าแม่นเขาบ่เห็นก็สิไปเห็นดอกบานมันสิหักเสียเอา
ดอกนี่เนาะมันคนเต็ง
อืมอุ้ยนี่น้อยเคลียร์แตกบ่เลยจะค้ามันอยู่ทางไหนนี่ดอกมันนี่
เอาแม่มาเด้นี่ เด่น
เพิ่นไว้ไหนมีน้อยนั่น <laughs> เห็นไหม นี่อย่าพาอย่าพาทางนี้ทางนี้ โอ้ย โอ้ย ตายแล้วรู้มาแต่ว่าอย่าพาอย่าพาพ่ออย่าพา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่พี่พี่
พี่พี่พี่มัน
นี่เต้
ออกมาพี่
โอ้
กระต่ายแล้ว
อ๋ออ๋อ
อย่าแทงมือกันนะลูก
เอาไหมเอาไหม
มามามาสิเก็บนี่ อื
มีแทงเอามีตัวนี้เออ
มเก็บว่า หาบนไหมหาบนไหม
งัดเอาเอ อ
โอ้ยมาพอเลย
อย่ากันทางอย่ากันทาง โอ้ยโอ้ย สั่งค่ะ
<laughs> ผู้สากะซ่า
มันออกลามไปเลยได้เฮ็ดมัน
โอ้ย
นี่แม่นี่
เลย
จนเตะกระตาโล
เริ่มเจ๊กระต่ายแล้วนี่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 
เล่น ใส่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 
นี่นี่นี่
โอ้ยสองดอกมีน้อยเอ้ยมันบ่ร้ายลูก
ไม่นอน ดอกบานมันระหว่างวันบ่
หาเบิ้งหาเบิ้งเถอะเขาเอาบัวเบิดดอก
มันลามเฮ็ดอันนี้มันลามไป
ออกดอกลำลำ โอ้ย
แม่เจ๊กระต่าย
โอ้ยเพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาเบิ้ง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 
ตั้งสี่ห้าคน
ใส่ใส่ใส่ เออนี่นี่เด้นี่หากระพ่นหากระพ่นมันออกหากระลาม มือเช้ามาจอเบิ่งอีก ข้าเจ้าของหน้าเขาบ่มาอีกเขา เขาบ่มาลามอีกเนาะ
นี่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 
ใส่ใส่ใส่
สองดอกอยู่ที่
ใส่ใส่ใส่
สองดอกอยู่ที่
เออเอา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  รูปรูปเบิ้งเถื่อมันยังมี
ลูกเบิ่งเชียร์เบิ่งมันดอกดำมันบ่ค่อยเห็นได้
มันมืดเถอะเนาะ
อืมเคลียร์เบิ้งเลย โอ้ยจะมาม่วนแท้มือนี้
นี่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 ดอกจูมัน
<laughs> คือเขาบ่เห็นหลายเนาะแต่มันเขาเห็นหลาย
ดอกจูมันสองดอกพวก
แต่แม่งเขาสิม่วนเด็กหน่อยนะ
เขาบอกผล
เออ
เราเห็นดอกหนึ่งเลยไม่ไม่
จิ้มจิ้ม
เก็บเลย
บ่ เอา
กูเขียดด้วย
เอา โอ้ยเพิ่นม่วนได้มือหน่อยนะมื้อนี้
ตำ ตำ ตำกูควายเลย
<laughs> เวลาก็จะเตะกระตาลม
ถ้าดูสิคุมห้ากระตาบ่เห็นเลย
พ้นอะไรเนาะ
มันบอกว่าหา เออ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 
ท่านกันมาแรงก็พ้น
อืมพ่นอีกได้นี่ ระวังเด้อ
หาถึงละ
หาเบิ่งพี่น้องเลย
เสียไปเสียมา มาหลายลูก นี่กาซักไปซักมา
<laughs> หาเบิ่ง แต่เขาบ่เห็นเขาเห็น แต่ตาเขาดีกว่าเขาเด้ งั้นเขาบ่เก็บก่อนนี่ซ้ำสีม่วน
หมวนกว่านี้อีก
เออ
มันก็ยากก็เจ็บ
ผู้เขาลามไปฮอดพุ่นว่าซั่น แม่นบ่ร้อย บ่แม่นซ้ำบ่
จะก
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
เหยียบมันเหรอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยงามงามงามว้านี่นี่กำลังแตกว้านี่ยัง
นี่นะกู
เอาละแม่ อย่าพามีดนะพาอย่าพาว่าว่าสิง่ายให้นี่
เอาไปเอา
อ้าวนี่
เอาง่ายง่ายง่าย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเถอะพี่น้องเอ้ยเอา
เทบจิ๊บ เห็ดแตก
เอา
นี่นี่นี่ตัวนี้นะ
แล้วลูก
ค่อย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 
เป๋า
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาจีบไว้ถ้าเราจะไป
เนื้อเหรอ
คิดว่าสิบ่พอเนาะเนี่ย
เก็บน้ำหลัง
อืมเดี๋ยวมาม่วนอันนี้ปลาลุงเอาหมด
อ้าวถึงจูงามๆนี่
นี่เอาแล้วแม่นี่ มันตกมือ
โอ้
เดี๋ยวดิ
รุดมือ
จีบไว้เราจะเก็บมา
อืมจิ้มไหวเพิ่นว่า
ป้าคนเอา
อืมหากระพ่นหากระพ่นหากระพ่นจิ้ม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 นี่นี่
เขาบ่เห็นนะแม่ครับ
อืม ภาพเขาบ่เห็นนี่กำลังแตก
นี่แม่เอาเนี่ยอันนี้
ผู้ทีมแล้วบัดนี้เอาแม่
เดี๋ยวจิ้มไว้ได้หามเอาตัวนี้
แซ่บจี้อันบัด
เพิ่นจองไว้
จิ้มไว้
เออเด้นะทางผู้นะหากระพ่นนะ
อ่า
เก็บเก็บ
อืมนี่กำลังเป็นตอนะ อืมกำลังเป็นตอกำลังเป็นตอ
บอกให้แบบงั้น
จิ้มจิ้มเอางานงานนี่เสียมยาเนี่ยเอา
อ่ะขอขอน้ำเนย
นี่นี่นี่
อืม
พวกเขาทำไม
โอ้นั่นนี่
นี่นั่นเหยียบได้ลูก
เย็บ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 เฮ็ดเฮ็ด
อ้าวขอมีดดิ เอาเด้อ
เขาบ่เห็นอันนี้นะ
อย่างนี้
นี่นะนี่
เอานี่เอาไปมีดมึงน่ะจิ้มไว้
อืม
ห้าดอกนี่นี่ก็คนนี่
งามแท้
งาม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 อุ้ยมีขี้เข็บไม่งอดเด้อ
เด้นี่ อืม
ระวังตีนนะระวังมือนะ
นี่ของเฮาเขาจองไว้เลย
ระวังมือมันเด้อเสือ
เออขี้เข็บไม่งอดเด้อ
เขาจองไว้แล้ว เขาจอง
ดึงเอาแสบดึงเอาลูก
ดึงดึงดึง
จ้างไว้ก็ไม่อยู่
ผู้จ้อง
นี่นี่
นี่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 เอายังกูกูจองไว้เลย
ก็มี
จ้างไว้ลูก
<laughs> จองจองไว้จองไว้ว่าซั่น
โอ้จะได้เด้
นี่นี่นี่ยังยังอยู่ดอกนึง สองดอกพูดได้นี่ ยังยังสองดอกเอางัดงัดงัด
โอ้ยทันลุยทัน แค่นี้เฮาไม่ยากทัน
โอ้ใครในเฮาหญ้าทัน
มันว่า
ท่านก็ผูเนี่ย
เอาไม่เอา
เอาเอาในบ้าน
นี่นี่นี่
ใช่
ซาบกบ่เห็นวาย
เคลียร์เบิ่งเด้อ คอยเคลียร์เบิ่ง
แล้วมันลามไปทางใด
นี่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 
มันออกดอกลำๆเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
เอาไหมเอา
สัตว์
ลูกเบิ่งเด้อ
จุ่มเดียวนี่เนาะ
อือ
อะไรแม่จัง
ระวังงามเลยจุ่มเดียวดิ
นี่ให้ปวกนี่น้อยผู้ผู้ผู้ให้ปวก
หมูหมูแสบเหยียบแล้ว นี่นี่นี่ฮะ
นี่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  ง่ายง่ายง่าย
นี่
นี่นี่นี่ดอกนี่บ่มือจะเอาไปแล้ว <laughs> มีน้อยเธอไม่บ่ไว้อีกเลย
ในละสองดอกนะได้ละดอกนะป้า
นี่
เอาแม่
เอาไปนะดึงเอาไป
โอ้ยสิท่านหมอ <laughs> นี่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 แม่นบ่ตีนมัน
เออ
ไงเอาโลด
เออ
โอ้ยไว้แต่แท้มือนี่น้อยนะ
โอ้โห
โอ้
อันนี้ได้ค่ะ
อันนี้เสียมจน
ย
เดี๋ยวของแม่นี่ก็
ทีมฮอเซียมเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะเคลียร์เคลียร์ขอสิเบิ่ง
เสียงอันเดี๋ยวว่าขับป่าบ่
ยังยังอยู่ดิ
เด้เพนะนี่นะนี่
นั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอา
งามเนาะสามดอกเนาะ
ไว้
เด้หัวกระตา
เนาะ
ขนาดเลย
แล้วนะ ไม่ใช่ของเจ้า
ลุงหมีเก็บไว้ โอ้ได้เก็บเบิ่งเขาเจ้าเก็บเลยบัดนี้
นี่น้อยเก็บไว้ผัวค่อยๆนะใจเย็น
เออแซ่บแซ่บเอ้ยเจ้า
เก็บลุงหมีแล้วเก็บเป็น
มาหาไปดิ
มือละ
หาหมูอยู่
มือละใส่ปุ๊บ
เจ้าลูกกระตา
เออไปแล้ว หาหมูฮันหาหมู
ลืมกระตาว่าซั่น
หาหมูมันอีก
หาหมูดีเว้ย
หาหมูมัน
หาหมู
อู้ยสมามวนแถบนี้
มันสองลาย
โอ้ตัวหอนเอา
มาจูมหากระจูมงามๆหนึ่งแน่น่ะ ไปเบิ่งมันตากแดดเออนี่
ห้านะห้าไวอะไปหาน้ำใหม่กว่าหน่วยกว่าเนาะ
โอ้ย
แกงพวกเลยให้ไม่ได้แกงเลย ว้ากระดานไม่ได้นะ หาล้ำต่อไหม
สุภาพไปได้สนิท
ใช่ใช่ พูดอ่ะบ่
ควรที่หรอ
มันบ่ออกมาหอดผีบ่เฮ็ดนะ
ไม่ออกหรอก
มันลามมันลาม
ไปทางใด หามา ใส่
เห็นจุ่มเดียวพูดอ่ะ
เอาเอา
มันลามไปเฮ็ดได้
ตับข้าวบ่เห็นแน่นี่นะ
อืมป้าเขาบอกฮะเขาบอกเขี่ยเด้
มันบ่แม่น
เขาเขี่ยนะยัง
อืม
ได้แล้วได้คู่ละกระตา
เออแมนอยู่ดอก ถือบุรกตากับแมนอยู่
ตาบ่เต็ม
เออ ของหน่อยแท้ นี่นี่จุ่มหนึ่งเลย นี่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 
พี่พี่พี่คนนี้
ท้องดอกท้องดอก
โอ้โห
หาเบิ้งหาเบิ้ง เฮ็ดปวกหาเบิ้ง คือออกหน่อยแท้
ยังว่าอยู่ บ่จ้า
โอ้ย
ใช่อันนี้
มันออกหลายๆนะแม่น้ำมีหน่อยเนาะ
เบิ่งนี่นี่นี่
ใช่
นี่หน่อยเหยียบมันเหยียบมันไม่ได้เหยียบมันแต่มันบ่ได้
ใช่อุ้ยนี่จูมันเนี่ยเอาให้น้องให้น้องมันเห็นมันเห็นไม่น่าให้มัน เออ
นั่นมัน เดี๋ยวนี่หาเห็นกันนี่
อุ้ยนี่นี่นี่สามดอกนี่นี่นี่มีหน่อยให้ดอกไง มีเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เร็ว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 
นี่เลยจิ้มจิ้มจิ้มเลย
แต่ถ้าขอดำหมากก่อนดิ
โอ้ยเพื่อนอยากได้ดอกไงโลดเพื่อนน่ะดอกน้อยแล้วบ่เอา <laughs> เอาเลยเคลียร์เบิ้ง
ได้ มือนี้ห้ามวนนี้
เขาได้สามสี่ดอกเลย
มืออื่นนี้มาหาอีกเด้อน้อยเด้อ
ถูก หาเบิ้งอีกเห็น ได้จูมันอยู่ได้ เคลียร์เบิ้งไม่ใช่เขามีหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้
โอ้มีหน่อยมีแต่ดอกง่ายๆ
เก็บบ่
ได้สามดอกจูมดอกง่ายๆได้หมอเอาได้ดอกน้อย ของเฮาคอได้ดอกไงมันมา อืม
ตาดี
อืม พี่น้องเฮ็ดปูเอาพี่น้องเลยนี่ จุ่มจุ่ม เด้น่ะน้อยทางน่ะ อุ้ยนี่มีอยู่
ตอนนี้
นี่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  เก็บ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 นี่นี่จิ้มจิ้ม อืมนี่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  อืมเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอา
นี่เดี๋ยวของเขาแล้ว
เออเออจิ้มเอาจิ้มเอาเคลียร์บ้างเคลียร์บ้างเคลียร์บ้างหมูมัน
มีดเขา
เอามีมีมีหน่อยเคลียร์บ้างลูกเคลียร์บ้าง
เอาเขาได้ดอกตัวนั้น
เออเออบ่เอาดอก
เอาดอกของเขา
อืม
นี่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 เอามา
เคลียร์บ้างเคลียร์บ้าง เห็นก็เลยห้องน้อยมาเก็บเบิ่ง สามสี่ดอก ห้องน้อยแท้ หาเบิ่งอีกเคลียร์เบิ่งอีก นี่ได้ดอกนึงจูมัน นี่ จุ่มจุ่มมันนี่
เขาดอก
อืมสองดอกนี่พี่น้อง
เออเนาะ
อืม สวยๆนะ มาเบิ่งอีก ที่บัดทันนี่บ่
งานเท่งเด้อ มันขึ้นมาขึ้นแล้วน่ะเทิงมึงนี่เอาไปเขี่ยมาซะ เด้อนี่
ได้บ่
นี่ดอกเดียว
นี่ได้ดอกนึง
เอาเห็นเลยเด้อนี่
เห็นเลยเด้อว่าซั่น อืม พี่ได้มาจิ้มให้หน่อย
มาแล้ว เอาไหน
นี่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  เอาคนนี่ จิ้ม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 มามีหน่อยเอาเลย
ไปไป
นี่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 กำลังคนนี่เอา เชียร์เบิ้ง นี่เฮ้ยเอาเสียมนั่น
โอ้อะ
ต้องไปปะเลย
ทางเขา ทางเขาไปเลย
ต้องจักเมื่อทางเมื่อบ่บัดนี้
แม่ทางให้เด้อ แค่กำลังแกบอกไหล ไม่ยอมใหม่ค่ะ
เอาหน่อยอย่าเอามือเคลียร์เด้อ
นี่นี่นี่ปวดของมือสองดอก สามนี่
นี่ สามดอก อืม
เดี๋ยวนี่
อืม ดอกมัน นี่ได้เก็บให้แล้วนะนี่สองดอกสามดอก เก็บเอา
อุ้ย
อุ้ยเอาเอาเอานี่
ให้กับ
อย่าพาอย่าพาอย่าพาเออ
ข่อยเห็น
มันสิแทงมือกัน
ข่อยก็เห็นได้โตดอกหนึ่ง นี่นี่ดิ
นั่นนี่
เออโอ้ย <laughs> เด้นี่ว่าว่ะ
สอง
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเด้นี่มากินโอ้ย
แต่โอ้โอ้มึงอย่าไปตายบ่งกาดเด้อ
เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง ผู้เฮ็ดจุเพิ่นจนเหี่ยผู้มึงดูผู้ นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย
เขามีน้อยแล้วนี่เบิ่งคักไอ้ใช้ในเฮ็ดน่ะ ใช้เบิ่งดูโอ้
ตายมันดู
ของเพิ่นน่ะนะโอ้
เดี๋ยว
เออนี่เด้นี่เราก็ได้อยู่
ไป
อืม ได้ได้นี่นี่ได้นี่เนาะ ยางมากครับ
ตอบถูกเลยนะ
พอเลย หาเบิ่งเลย
หาหาตรงนี้
นี่ได้ดอกหนึงนี่
เจ้าก็สิล่ามไปทางใด
โอ้ยสาวะ
โอ้ยโห โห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 
มึงมึงสิซับนี่
โอ้ยโห
เอา
ใส่ใส่เก็บน้ำนี่เก็บ
เอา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 
เอา
อันนี้
เก็บ
นี่นี่นี่พี่บูบ้าบูไม่น่าไม่น่า
ใช่ใช่ใช่ปลา ตีนเหยียบบาทนี่
เอามา
อย่าพาอย่าพาญาติกันมีสิแทงกัน
เพื่อน เอากันนี่มาเนี่ย นี่นี่นี่มันมันมันขามันเนาะ
เออขามันตอนร้อนเนี่ยเก็บผักมาก่อน
อืมเห็นลูกร้อนอยู่บ่
นี่มาเนี่ย นี่นี่
ไป
อืมม่วนเด้บาดนี้
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ โอ้ยใช่ทางไหน
พี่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 
เอาเอาเอา
พี่ นี่นี่
ม่วนเลย
งามเลย
เอองามแท้
ของเราจะดอกเบิ้งเบิ้งจะเอาดอกดีนะ ถ้าไม่เห็นใส่แล้วแต่มีแต่ใส่ได้ปะ
พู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  เบิดแล้วบ่
นี่พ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 ี่
พ่อเนี่ยขำๆบ่
พี่พี่ทั้งพี่มาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
เออทางไปไป
พี่พี่พี่ โอ้ย โอ้ยอย่าพาวันที่แทงมือกัน
อย่าแทงมือข่อยเด้ อ
พี่หมดหมัวห้อยยางระบาดนี่ เงาเฮ็ดเทียแล้ว
เอาไว้
กูตายแล้วกี่
นี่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 
โอ้ยพูดน้ำเมียน้ำเยี่ยมพูดว่า อย่าพาอย่าพาอย่าพามันสิมุนบ่แล้ว
หมุนได้แขกเอ้ย
มันสิมุนแล้ว
มันหมุนได้มันหมุนได้
พี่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 เอาความไข่ความไข่แห้ง
แป๊วกระตาไหมอ้ำ
เอาปากกาตาให้นายท่านไปลูก
ทีมฮอดหมวกกันเด้อทางนี้ก็ได้
ม่วนวะเบิ่งลูกมีคนสิเคลียร์ดิ
เที่ยว มึงไปเออเขียนกันลูก
นี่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 
เอาให้เฮา
ใช่
เอาจัดการเก็บตัวแม่ดันเอา
เอาให้นี่นี่นี่
เอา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 
โอ้ย เก็บอ้ำเอ้ย
เอาเก็บบ่ได้นี่นะ
เก็บบ่ได้ก็เอามาใส่กระตากวะ
เดี๋ยวนะยังมีดอกหนึ่ง โอ้ยมันม่วน ม่วนแล้วเห็นกันหลายคนแหละม่วนนี่มีน้อยเคยเห็นดอกมันนี่มีน้อย
นั่นเขียนลงเขียนลง
นี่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 
เห็นแล้ว
เขียนลงไปขามันล่าม
นี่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 
มันคือเบิดทุกคน นี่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 
โอ้
ดอก
ม่วนอะไร
ไปแล้ว
เบอร์ไปหาเอาเสียมก็ไปดิ ลำเก่าหมูน้อย มันออกบ่หลาย ทำไง นี่มาพี่เนยเฮ็ดปวก มีน้อยแห้งแลนก่อนเนยเนย ลำเก่าเขา นี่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 เก็บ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 คอยเก็บคอยเก็บ นั่นท่านตูมัน
ดูมันอยู่
เก็บมาหน่อยคอยเก็บมา มุนได้เผาใหญ่กันนะ
เดี๋ยว
สองดอกสามดอก
เก็บน้ำแน่
เอาเก็บนี่เอาน่ะ
บ่ทันคนละ บ่ทันละ เออเออ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เคลียร์บ้างเคลียร์บ้าง
นี่นี่นี่เดี๋ยวกินให้มัน
อืมเอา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 
เออเออเออ
โอ้ยเสียดายเด่นเขาเห็นอะไรบ้างนิดหน่อย
แต่
มันแตกมันเบิดอะเห็น อืมนี่ มันจะขามัน มาบังมัน
เห็นเห็นเห็นบอกคนเออเอ้ย
เห็นบ่
บ่
เห็นจุ่มหนึ่ง
เห็นแกไม่บอกกันนะ
บอกเลย ศึกแย่งเห็ดปวก โอ้ยเขาเงาไม่เงาได้ค่ะยุ่มยุ่ม ใช่เนยฮะนะพวกแกงอยู่บ่โอ้ยจนหนูมุนเบิด
ไม่แสบก็บอกว่าแกงอยู่เนาะ
สิบ่คู่แขวกันกินนั่นแหละมันหน่อย
ต้องหนัก ต้องหนาขนาดมือ เขาจะไม่บอกไงจะปากก่อน เห็นไหมเห็นไหมบอกอีกว่า
พี่เอาพี่ก้อนพอได้กินนี่ก้อนน่ะจังเนื้อ
รถไฟคือมาลาย
ไผสิได้หลายกว่ากันบาดนี้ที่น้ำหนักเบิ่ง
กับน้ำหนักบ่ซิ่งกับพี่เด้อ
โอ้ยยังนี่เนยยังก็เอาบาดนี้นะผู้โอ้ยไม่ก็เอาเนยก็ผู้
ผ่าไปผ่าไปลงกระหักใจ
อืมเข้าแม่น้องเยี่ยมนะ พอได้แกง
เสบ
กับแสบหน่อย
แสบดิ้นจะว่าบ่
แซ่บ
สามตาผู้เด้อนี่
เสร็จเล็ดมือสุดท้ายแล้วนะ
ไป
ไม่เอาแม่
พอกันใหม่เด้อพี่น้อง
ยังบ่อยยังบ่ได้รับเก่า